อุ๊ยรำคาญเสียงรถมาก แล้วจะมาเบิ้ลรถใส่กันทำไมเนี่ยงง อีพวกรถแต่งเนี่ยน่าเบื่อเนาะ อุ้ย ทำไมมอเตอร์ไซค์มันลอยอย่างเงี้ย
เบิ้ลรถใส่
เออมันเบิ้ลรถใส่ฉันน่ะ แล้วอีนี่ขับมอเตอร์ไซค์ลอยฟ้าทำไมงง โอ้โหเซเว่นไม่มีของเลยเหรอ จะเบิ้ลรถทำไมงง แมปมืดมาก น้องภูมิเข้าตามมานะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็น คันนี้ มอเตอร์ไซค์มันลอยฟ้า มึงขับรถยังไงวะ ใครเป็นคนทำแมปนี้มาน่ะ กดอะไรขับรถ อ๋อ อีเหี้ยรถเบรกรถจอดไม่ได้ อ๋อ ไปไป อีเหี้ย <laughs> ขับรถยากมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาคันอื่น ไป เดี๋ยวเราจะไป เอาฉันอยู่ตรงไหนอ่ะ ขึ้นรถยังไงอ่ะ เสียงรถดังมาก มึง กดอะไรวะ รถมันไม่วิ่งอ่ะ
ต้องจิ้วกี
เมืองรถมันไม่วิ่งเว้ยทำไงวะ ภูมิรถพี่ติดอ่ะมันไม่วิ่งอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติด <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หยุดนะอีกระตุ๊ด
แหมโซ แอบเข้ามาไม่บอก หยุดนะอีกาตุด
ขับยังไงวะอีดอกทอง
เราบอกกัน
มึงขับยังไงวะ
ใช่เมื่อกี้ นั่นเลยนั่นใส่ชุดแบบนั่นไป หนูทราบไปเดินอันนั้นมาอะไรนะมิแกน นี่นี่นี่ <laughs> เอาแม่อะไรอ่ะ
ภูมิมันขับรถไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รู้เสียงดังมาก
<laughs> ออกจากตรงนั้น
เสียงดังมากโอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะเข้าไปเที่ยวไม่ได้นะ
<laughs> มันเบิ้ลรถกันมันขับรถไม่ได้เหมือนฉันนี่แหละ ภูมิอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมไม่เลือก เมื่อกี้ <laughs> เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ ไหนเอ่ย โอ้ยเมื่อกี้นี่มันต้องขับรถด้วยดีกว่ามันขับไงวะ
มันขับไม่ได้อ่ะ
ไปเลย โอ้นี่ไงนี่ไงทำได้แล้วทำได้แล้ว
อุ๊ยเอาทำไมฉันหงายท้องแบบนี้
โอ้ยโอเคโอเคต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้ว
มึงขับรถยังไงวะมันขับไม่ได้
เมื่อกี้หนูทำไมมันช้าทำไมรถช้าล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อีภูมิ
ฮะ
<laughs> ภูมิฉันอยู่ตรงไอ้นี่
ใช่อ่ะ
ซอยข้างหลังเว้ย เนี่ยฉันอยู่ ภูมิ
ไหนวะ
ฉันอยู่ซอยนี้ซอยข้างหลังอ่ะแกขับมาข้างหลังตรงที่มีหลังคาสีส้มอ่ะ
อ๋อ
มึงกูลุกไม่ได้
<laughs>
<laughs> เนี่ย
พี่กิ๊ฟอยู่ไหนวะอ้าวหาพี่กิ๊ฟไม่เจอ
ซอยข้างหลังอีดอก
เออลงมาแล้วตอนไหนอ่ะ
เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ขับมาถนนที่มันมีเส้นสีเหลืองอ่ะถนนเส้นสีเหลืองตรงกลางอ่ะซอยข้างหลังอ่ะ อุ้ยอีดอกทองชนฉันฉันโดนรถชน มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ
<laughs> อุ้ยพี่โซทำอะไรอะบอก
<laughs> นั่นใครวิ่งอยู่น่ะ
อันนี้เหรอ
เดินอ่ะคนเดินเข้าไปในอะไรสักอย่างอ่ะ
ในร้านนี้เหรอพี่กี้ใช่ปะ
พี่อยู่ตรงถนนข้างหลังเห็นตึกสีฟ้าไหม
เอ้า
เห็น เห็นอเมซอนไหมซอยอเมซอนอ่ะ
อ๋อ นู่นนึกว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> กูอ้อมมาตรงนี้เลย
ไหนรถหนูคันไหนอ่ะ
วิจะบอกว่ารถมันแซ่บมากขี่โคตรช้าเลย
รถมันเป็นรถแต่งอ่ะเธอ
เออขับรถไปแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ พี่โซมารับหน่อยเร็ว
อีโซมาด้วยเหรอ
ตอนนี้วิ่งเล่นไข่ตัวอยู่มันทำอะไร อ๋อขับรถไปแล้วเหรอพี่โซอยู่พี่กี้อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย
ฉันขับรถไม่ได้
เจ๊ อยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวนะฉันอยู่เอ้ยเมื่อกี้มันได้
หาครับ อุ้ยได้ไงได้ไงเจอแล้วเจอแล้วพี่กี้
ไหนอ่ะ
นี่อยู่
เออเนี่ยคันเนี้ยขับยังไงวะมึง
เราใส่คันนี้มาก่อนนะ
อุ้ย ขี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ทำไมเราขี่ไม่ได้วะ
ฉันขี่อยู่
ขี่ยังไงวะ
<laughs>
เออ อะไรอะ ขี่พี่ขี่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไป
โอ้
เลย
มัน
ขี่ยังไง
<laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บไงวะ
ขี่ยังไงอ่ะ
โอ้บอกกูหน่อย ขี่ยังไงมันขับยังไง
เออมันขับกันยังไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตกแมป
เอาอีโชทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะมึง
พี่กี้หน่วยหน่วย เอ้าเนี่ยเอองงอ่ะมันบั๊กเหรอพี่กี้
พวกมึงอย่าหาทำเนอะสู่ตลกมาก โอ้ย
เอ้าถ้าทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ยเอ้าไม่
พู
อยู่ให้ไปด้วย พี่กี้
อีชิบหายเกมเพี้ยอะไรเนี่ย
เอ้า เอาเอาเอาเสื้อหาย
โอ้ย
เสื้อหาย
อะไรอ่ะ
เสื้อหาย
มันเป็นท่าหมอบไงหมอบ
เว้ยขี่ได้ไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
เสื้อหายเสื้อหาย
มึง
ทำยังไงวะ
มึง เหี้ยมาก
พี่กี้ขึ้นมาสอนท้าย
โชว์กระโดดขี่โอ้
ไปเลย
เฮ้ย ขี่ไม่เป็น
เออนั่นแหละนั่นแหละ กด
เอาหยุด
W D
อุ้ย
กด W D
แล้ว
กด W
แล้วไม่ได้
กดแช่ไว้ดิ
พี่กี้ ไม่จับอ่ะพี่กี้
มันจะใช้ผีสิง
เอามาใส่อันนี้ดีกว่าพี่กี้ครับ จับสุดไปเลยไปเลย
พวกมึงแบบนี้เฮี้ยมากอย่าเล่นนะ
อ๋อ
โอ้ยช่วย แบบนี้ไม่โอเคเลยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยงงมาก
ยากว่ะต้องรอลงก่อนเหรอ
มึงไปซื้อมา
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปสำรวจแมปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปสำรวจเอามอไซค์แล้วกันเนาะน่าจะขับง่ายสุดแหละ
อุ้ยโอ้ย อ่ะแหมโอ้ยเอาอุ้ยอุ้ยดีฟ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 อุ้ยดีฟดีฟอุ้ยพี่โซเท่เท่มากค่ะนี่เท่มากดูมันดีฟดิเห็นปะเห็นปะไม่เห็นนะ
เว้ย
มึง
อ่ะ
สตาร์ทยังไง มึงมอไซค์กูลอยฟ้าทำไงวะ
เมื่อกี้นี่กำลังสติมันกำลังดีฟอยู่มันกำลังดีฟอยู่โอ้ย
อ๋อ พี่
ฮะ
มันแบบว่ามันจะรีพี่
ดีฟอยู่
อ๋อ reload ก่อนใช่ไหม
ลง ใหม่
ว้าชนอุ้ยชนชนนะ
โดดออกได้ไหม
พี่กี้ พี่กี้คลิปนี้พี่กี้ได้อัดเดี๋ยวปะ
อ่าได้ เยี่ยมมาก เอ้ยได้ได้ได้ ไปไปไปสำรวจ
เอาปะ
map กัน
อุ้ยอุ้ยแหมพี่กี้ฮะเสียงมันเหมือนวีตกเลยอะ
อีเหี้ยมันไอ้นี่เว้ย
โอ้ยพี่กี้หยุดไม่ได้ด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
เออมัน กด S กด <laughs> กด S กด S
เอ๋ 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 เอ้าไปไหนอ่ะ
ไปสำรวจแมปกัน
ไปด้วย พี่ดี อุ้ยชนชนชนโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูมันดีอย่างเงี้ย
แล้ว แล้ว เดี๋ยวทำไมมันอุตลุดไปอย่างนั้นวะ <laughs> มามาทุกคนมาตามมา
นึกกำลังซิงนึกกำลังซิงแหม
เราต้องกดตรงๆเว้ย
โซแข่งกันเปล่าพี่โซแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า เดียว
โอ้โห เหี้ยมาก
อุ้ย
อุ้ย
ตกแบบ
โอ้อีเหี้ย
เสียน้ำ
น้องภูมิอยู่ตรงไหนของแมปอ่ะ
ตรงกลางตรงหน้าปั๊มเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ใครอ่ะ นุชขี่รถได้เหรอ
ขี่ได้
อลิสขี่ได้เหรอขี่ยังไงอ่ะ
รถ
ไหนขี่ให้ดูซิ
หนึ่งมันกำลังโหลด
เราต้องให้มันโหลดก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วมันจะมีเกียร์มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวพี่เสกออกมาด้วยคันหนึ่ง
ไหน ขี่เคอรี่แม่งเลย
<laughs> อีภูมิเขาอยู่กลางแมปกัน
เขาไหนอ่ะ โอ้ โอเคพี่กี้ต้องหนูเอาของไปส่งนะ
เอ้ย
โอ้ยโซอีโช อืมอีโชขับ
มันขี่ มันขี่ไงอ่ะ
ไม่มันโหลดแล้วมันโหลดเสร็จแล้ว
มันขี่ไงมันขี่ไม่เป็นอ่ะ
โชว์แล้วเดินทางยังไง
เออ ช้างก็แตะ
กดไป
ใช่ไหม
มันเป็นเร่งเครื่องอ่ะ กดปุ่มไหนโชว์
ค้างค้าง
กดอะไรค้าง
อยู่ค้าง
อยู่ค้าง
ไป <laughs> โคตรช้าเลย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไหนไหนเดี๋ยวขอลองนะ ลงหน่อยตรงไหน อยากลอง
พี่โซอยู่ไหนอยากซ้อนท้าย
พวกฉันอยู่ตรงสนามแข่งอ่ะ
ไหนโอเค ตรงไหนวะ สนามแข่งเหรอโอ้ยเดี๋ยวเราขี่บิ๊กไบค์ไปนะพี่กี้ เตะก่อนเออโอเคให้ดู ซิ่งไปเลยเงี้ยว ไปเลยมาบิ๊กไบค์
อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว
เอาทำไงอะ
เอาอีเหี้ย ทำไมตัวคนออกจากแมปมาน่ะ ล่าสุดฉันกระเด็นออกจากรถแล้วมาวิ่งเฉยเลย
บิ๊ก